Black Myth Wukong mod ซับไทยมาแล้ว ก็ต้องถึงเวลาอัปเกรดกับตัวการ์ดจอสุดคุ้มอย่าง RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับการทดสอบนะครับ ที่ผมเองได้ลองเล่นลองสัมผัสมาแล้วนะครับ กับตัวสเปคของทางสายฝั่ง PC นะครับ แต่ก่อนอื่นผมเองก็ต้องมาพูดเกี่ยวกับตัวคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่เราพูดเกี่ยวกับตัวการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้กันไปเมื่อสักประมาณ สี่ห้า วันที่ผ่านมานะครับ ก็เรียกว่ามีเพื่อนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ มากมายนะครับว่า CPU นั้นคอขวดไปหรือเปล่านะครับ หรือบางคนก็บอกว่าผมเองยังใช้ตัว CPU ที่ต่ำกว่าของคุณอีกนะครับ แต่ผมเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเพียงแค่การ์ดจออย่างเดียวนะครับ มันก็ทำให้ตัว performance ของการเล่นเกมต่างๆ นี้ มีตัว frame rate ที่แบบพุ่งกระฉูดกระโชกโฮกฮากมาอย่างแบบ สุดลิ่มทิ่มประตูกันเลยนะครับ ก็เรียกว่ามีต่าง ความคิดเห็นที่หลากหลายกันออกมานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเองก็จะมายกระดับของตัว CPU ให้สูงขึ้นกว่าครั้งก่อนนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าครั้งก่อน ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อนๆบางคนก็จะบอกว่าคอขวดเกินไปนะครับ แต่ครั้งนี้ผมก็จะยกในเรื่องของตัว CPU ก็เรียกว่ามันยังตกตกยุคอยู่นะเพื่อนๆ แต่ตกยุคที่ ไม่ได้นานมากเหมือนกับตัว ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว Ryzen ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ XT นะครับ ที่มันมีจำนวน core อยู่ถึง หก core สิบสอง thread แล้วนะครับ ก็ จะใช้เจ้าตัวการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้แหละนะครับ ในการรีดประสิทธิภาพในการเล่นตัวเกม Black Myth Wukong นะครับ ก็เอาตัวประสบการณ์ตัวนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วผมเองก็ต้องบอกนะเพื่อนๆ ถ้าสายคุ้มค่ากับการจัดชุดเซตนะครับ โดยที่มีความรู้เกี่ยวกับการหาอะไหล่สินค้ามือสองนะครับ ชุดเซตที่เข้าควบคู่กับตัว สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ในสเปคที่ใกล้เคียงกับผมนะครับ สามหกศูนย์ศูนย์ XT นะครับ เรียกว่าเพื่อนๆสามารถจะหาซื้อได้ครบเซตเลยนะ ประมาณ อ่า CPU ด้วย Mainboard ด้วย บวก Ram เข้าไปด้วยอีก บวก Power Supply เข้าไปด้วยอีกนะครับ ผมว่าตีตีไว้ประเมินประเมินเนี่ยประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ก็น่าจะได้ในตัวของทางด้านฝั่ง CPU ได้แล้วนะ กับตัวสินค้ามือสองนะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็เพิ่มกำลังไปในเรื่องของตัว GPU นะครับ หรือว่าตัวการ์ดจอเนี่ยมาเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นการ์ดจอมือหนึ่งนะครับ ก็อาจจะอยู่ในช่วงคูปองเลขคู่ต่างๆเนี่ย อาจจะซื้อได้ในราคาประมาณ หมื่นสี่พัน หรือว่า หมื่นสามพัน นะครับ โดยเฉพาะของตัวกาเล็กนะครับ ก็ลอง จัดสรรในเรื่องของตัวงบประมาณกันดูนะครับ เพราะผมทำการทดสอบ test กับตัวเกม Black Myth Wukong ตัวนี้เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตัว performance ในการเล่นในเรื่องของตัวความละเอียดต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่เราเองก็ต้องเหมือนกับ เจียมตัวกันไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าโอ้โหการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับจะไปแบบรีดประสิทธิภาพที่สูงกระโชกโฮกฮากเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะครับเราก็พยายามที่จะอยู่ในกลุ่มที่เราพอจะทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกม Black Myth Wukong นั้นอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่ดี แล้วก็เหนือกว่าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation ห้า ได้สักหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่าสอบผ่านแล้วนะครับกับตัวสเปคที่ในราคาถ้าจัดชุดเซตมากับสินค้ามือ สอง ในทางด้านฝั่ง CPU แล้วก็เป็นตัวการ์ดจอมือ หนึ่ง ก็ได้นะอ่าอาจจะจบอยู่ในงบประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาท ก็จะได้เครื่อง CPU ที่มีประสิทธิภาพที่เล่นตัวเกม Black Myth Wukong นี้มีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าตัวเครื่อง PlayStation ห้า นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย พอมาใส่ตัว mod ไทยเข้าปุ๊บนะครับทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างมันก็ดูมีสีสันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เข้มแข็งเรื่องของตัวภาษาอังกฤษมากก็พอที่จะได้เข้าใจตัวเนื้อเรื่องนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยกับการทดสอบนะครับกับตัว RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้กับตัวโหมดความละเอียด ทู เค เลยนะ ผมปรับแบบ ทู เค เลย ผมไม่ไปเลือกตัวจอมอนิเตอร์ โฟร์ เค นะครับ ก็เรียกว่าประมาณตัวนะครับ ประมาณตนแล้วกันนะครับ กับตัวฮาร์ดแวร์ที่เรามีอยู่นะครับ ก็เอาแค่ระดับ ทู เค แล้วตัวการปรับภาพนั้นก็อยู่ในตัวระดับ Medium นะครับ Medium แล้วก็ปิดในเรื่องของตัว Ray Tracing เลยนะ ไม่ไปยุ่งเลย ปิดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ตัว performance ออกมาให้ได้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเรื่องของตัว Frame Gen กับ ดี แอล เอส เอส นะครับ เข้ามาช่วย เพราะว่ามันเป็นตัวการ์ดจอซีรีส์ RTX ซีรีส์ สี่พัน แล้วนะครับ ก็จะได้ใช้ตัวเทคโนโลยี ดี แอล เอส เอส เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ เนี่ยได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็เรียกว่าฉากเปิดตัวตอนที่สู้กับเอ้อหลางนะครับ เทพสามตา อย่าไปคิดเยอะนะเพื่อนๆ ตรงฉากนี้เรียกว่ามันเป็นฉากขายของนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าทีมงานหรือว่านักพัฒนาเนี่ยสามจะพยายามที่จะอัดใส่ในเรื่องของตัว performance ต่างๆเนี่ยเข้ามาให้เห็นได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นฉากที่เปิดตัวเรียกว่าเป็นฉากเรียกแขกเลยนะครับ คนจะซื้อต่อจะคืนตังอะไรเนี่ยมันอยู่กันที่ตรงนี้นะครับ ก็ก็แสดงว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องโดนรังสรรค์ออกมาให้อยู่ในกรอบที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยสามารถที่จะรีดของตัว frame rate กับตัวการ์ดจอเนี่ยหลากหลายระดับให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็เรียกว่ามันน้องๆร้อยเฟรมล่ะนะครับ น้องๆร้อยเฟรมได้เลยกับตัวความละเอียด ทู เค ภาพแบบ medium นะครับ แต่ของจริงเนี่ยมันอยู่หลังจากนั้นนะครับ ก็คือเข้าสู่ตัวเนื้อเรื่องหลักนะครับ แล้วก็ผ่านไปสักประมาณตอนฉากที่ฆ่าตัวหมาป่าได้นะครับ ตรงนั้นแหละที่เราจะเริ่มเห็นฉากต่างๆ มันเริ่มที่จะมี layer มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว environment ต่างๆเนี่ยมันจะมีเข้ามาใส่ในตัวฉากฉากหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นต้นไผ่นะครับ เปลวไฟ น้ำนะครับหรือว่าจะเป็น layer ของตัวชั้นโขดหินต่างๆ มันจะมีการไล่ระดับมากขึ้น ดังนั้นเราจะเห็นในเรื่องของการ generate ของตัวเฟรมเนี่ยที่หนักมากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ตัวเฟรมร่วงลงมานะครับร่วงลงมาให้เห็นเลยนะครับอาจจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรมนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับจะอยู่ประมาณนี้แล้วพอมีการต่อสู้อะไรเกิดขึ้นนะครับมีการใช้ตัว skill ต่างๆ ที่มีเรื่องของตัวเปลวไฟอะไรเข้ามาบ้างเนี่ยบางทีก็จะอาจจะเห็นร่วงลงมาถึงประมาณ หกสิบ เฟรมให้เห็นนะครับให้เห็นบ้างเป็นปะปายนะครับก็เรียกว่าถ้าใครที่มีตัวจอมอนิเตอร์ความละเอียดระดับ ทู เค อยู่นะครับ ใช้ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แล้วก็รับกับตัว frame rate ที่ยืนพื้น standard ประมาณ หกสิบ ไว้กันนะกันนะครับอ่าแต่บางฉากเนี่ยมันมันทะลุเกิน หกสิบ อยู่แล้วแน่นอนนะครับก็ไหวนะครับก็ไหวก็ไหวอยู่ในตัวความละเอียดระดับ ทู เค แต่ต้องปิด Ray Tracing นะ ภาพแบบ Medium นะครับแต่จะเอาสูงขึ้นก็อาจจะต้องลดตัวคุณภาพของตัวภาพลงนะครับให้เป็นในตัวระดับ Low นะครับก็จะได้ในตัว frame rate เพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ในการทดสอบแบบ ทู เค ผมถือว่าสอบผ่านนะครับสอบผ่านนะครับกับการปรับในตัว performance ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ถ้าเราไปเทียบเคียงกับตัว ps5 ก็ถือว่า performance ค่อนข้างจะได้สูงกว่าเหนือกว่านะครับกับการ เสพในเรื่องของตัวภาพกราฟิกระดับ ทู เค แล้วก็ตัว frame rate ที่สูงขึ้นนะครับสูงขึ้นนะครับคราวนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่ามันอยู่ได้ประมาณประมาณนี้นะครับก็ทำการ ลดระดับความละเอียดเหลืออยู่ในตัว Full เอช ดี นะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ยังคงใช้ตัวจอมอนิเตอร์ที่มีความคมชัดในตัวระดับ Full เอช ดี กันอยู่ค่อนข้างเยอะปรับมาอยู่ในตัว Full เอช ดี นะครับกับการเล่นตัวเกม Black Myth Wukong โอ้โหตัว frame rate เนี่ยฉากเริ่มต้นนะครับผมปรับเป็นแบบระดับสูงเลยนะไม่ได้เป็นระดับกลางแล้วก็แถมเปิดตัว Ray Tracing ภาพกราฟิกอยู่ในตัวระดับ High นะครับโอ้โห frame rate ขึ้นมาอยู่ในระดับแบบร้อยเฟรมได้เลยนะครับตอนสู้กับเทพสามตาเรียกว่ามันมีความแตกต่างกับตัวความละเอียด ทู เค อย่างเห็นได้ชัดนะครับยืนพื้นอยู่ในประมาณร้อย ต่ำๆเนี่ยร้อยเฟรมให้เห็นเลย นะครับลื่นๆเลยนะครับกับ Full เอช ดี นะครับภาพสวยคมกริบนะครับในตัวความคมชัดระดับ Full เอช ดี นะอ่าพอคราวนี้ก็อย่างที่บอกไว้ฉากเริ่มต้นมันเป็นช่วงฉากขายของมันยังพูดอะไรมากได้ไม่เยอะนะครับต้องไปดูในตัวเนื้อเรื่องก็เข้าไปสู่ตัวฉากเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับตอนที่ไปทดสอบกับ ทู เค ก็เรียกว่าพอเข้าไปสู่ปั๊บเนี่ยโอ้โห เริ่มเลยครับเริ่มเริ่มที่จะเห็นในเรื่องของตัว frame rate เริ่มที่จะลดลงลดลงมาบ้างนะครับลดลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับลดลงมาบ้างเล็กน้อยก็จะเหลืออยู่ประมาณอ่าร้อยนะครับประมาณหนึ่งร้อย ร้อยเฟรมแปดสิบเฟรมอะไรประมาณนี้นะครับมีมีให้เห็นอยู่นะครับมีมีให้เห็นอยู่แล้วก็ผมเองก็ลองปรับตัวความละเอียดนะครับ ให้เป็นในตัวระดับแบบ Cinematic เลยนะ เพราะว่าเราดูในตัว performance ของตัว frame rate แล้ว รู้สึกว่าระดับ ร้อย เฟรมใน Full เอช ดี ระดับ High เนี่ย มันเอาอยู่กับบางฉากนะครับ บางช่วงก็เลยอาจจะยกระดับของตัวความละเอียดไปสู่ตัว Cinematic เลยนะครับ สูงสุดเลย นะครับ พอสูงสุดปุ๊บเนี่ย โอ้โห มันยังไหวอยู่นะเพื่อนๆ ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เฟรมเนี่ย มีอยู่ให้เห็นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างพอใจ นะครับ พอใจแต่พอเข้าสู่ฉาก cutscene บางช่วงบางจุดนะครับ ที่มีเรื่องของตัวเอฟเฟกต์เรื่องของตัวใบไม้ปลิวอะไรเข้ามาเนี่ย frame rate เนี่ยร่วงลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ บางทีเหลือในตัวระดับ หกสิบ เฟรมนะครับ หรือบางจุดอาจจะต่ำกว่า หกสิบ เฟรม ให้เห็นเป็นบางช่วงเวลานะครับ บางช่วงเวลาก็เรียกว่ามัน drop ลงมาให้เห็นระดับ หกสิบ เฟรมได้ด้วยเหมือนกันนะครับ กับตัวความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับ แต่เราปรับในตัว Cinematic เลยนะครับ Cinematic เลยนะครับ แล้วบวก Ray เข้าไปอีกนะครับ โอ้โห ดังนั้นผมเองก็พอที่จะประเมินได้นะครับว่า ตัวระดับภาพกราฟิกใน Full เอช ดี เอาแบบ ลื่นๆหน่อยนะครับ เหนือกว่าเครื่อง PlayStation ห้า หน่อยนะครับ แล้วก็มีความลื่นไหลประสิทธิภาพไม่ได้แย่มากในเรื่องของตัวภาพกราฟิกระดับ Full เอช ดี นะครับ ผมมองว่าในการปรับตัวภาพแบบ Very High นะครับ Very High ผมมองว่าระดับนี้แหละ กำลังดี นะครับกำลังดีก็อยู่ในประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เฟรมนะครับ อยู่ในช่วงประมาณนี้ นะครับกำลังดีเลยนะครับกำลังดี อ่าก็แบบเผื่อๆเอาไว้นิดนึงนะครับอืมหรือว่าถ้าคนไหนที่อยากจะให้ตัวเฟรมเพิ่มขึ้นก็อาจจะปิด ray ไปเลยก็ได้นะครับ ปิด ray ไปเลย แต่ผมมองว่า Full เอช ดี กับ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ เปิด ray ไว้หน่อยหนึ่ง ยังพอโอเคนะครับ กับตัวเกม Black Myth Wukong เกิดเจอฉากไหนนะครับที่รีดประสิทธิภาพของตัวการ์ดจอเนี่ยสูงขึ้นนะครับเอฟเฟกต์มาเต็มเหล่า monster มาใหญ่เต็มจอนะครับ เฟรมร่วงลงมาอย่างเห็นได้ชัด ก็อาจจะต้องปิดนะครับ ก็อาจจะต้องปิดนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูในภาพรวมนะครับ ทั้งหมดของตัวการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ ในการเล่นตัวเกม Black Myth Wukong นะครับ ผมมองว่า Full เอช ดี เนี่ย สบายสบายนะครับ ปรับภาพแบบ Very High เลยนะ อ่า Very High เปิด ray เข้าไปด้วยอีกนะครับ และมันยืนพื้นได้เหนือกว่า PlayStation ห้า อย่างแน่นอนนะครับ อย่างแน่นอน แต่ถ้าคนไหนอยากจะ ยกตัวความละเอียดสูงขึ้นในระดับ ทู เค มันก็ยังพอไหวนะครับ แต่อาจจะต้องปรับในเรื่องของตัวคุณภาพภาพ อาจจะอยู่ในตัวระดับต่ำสุดเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่าตัวแกปช่องว่างของตัวเกมนี้นะครับ ที่ผู้พัฒนาใส่เข้ามาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี ในเรื่องของตัว การปรับแต่งเนี่ยให้มีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเพื่อนๆก็ลองปรับตามสไตล์ของเพื่อนๆแล้วกันเพราะบางคนอาจจะไม่ชอบเลเลยก็ได้นะครับแต่ต้องการในเรื่องของตัว environment ต่างๆที่มันมีความสมจริงมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ลองปรับ config กันได้แต่เนี้ยก็เอาให้เพื่อนๆดูว่า RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti กับตัวชุดของตัว CPU ที่เป็นชุดตกรุ่นนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่หากเพื่อนๆสามารถซื้อได้ในราคามือสองดูของเป็นนะครับรวมชุดเซตนี้ไปนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ในราคาประมาณช่วงประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น บาทหรือว่าถ้าเป็นตีเป็นตัวเลขกลมๆ สองหมื่น บาทนะครับกับตัว performance ที่เหนือกว่าตัวเครื่อง PlayStation ห้า ในการเล่นตัวเกม Black Myth Wukong ได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้แหละนะครับผมเองก็เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับกับตัวการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับที่หลายๆคนอาจจะกำลังเล็งเอาไว้อยู่ไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้า สี่ศูนย์หกศูนย์ บางคนอาจจะบอกว่าก็พอเหมือนกันก็อาจจะบอกว่าก็ได้นะครับแต่บางครั้งก็เผื่อไว้นิดหนึ่งเผื่อเพื่อนๆอาจจะใช้ในเรื่องของการบันทึกและคง record นะครับ โอ บี โอ โอ บี เอส เพิ่มเติมกันกันเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับจะได้มี gap ในเรื่องของตัวความยืดหยุ่นของตัว performance เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นตัวการ์ดจอตัวคุ้มอีกตัวนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นตัวเกมระดับ Triple A นะครับในตัวความละเอียดระดับ ทู เค ก็ยังพอไหวหน่อยๆนะครับ Full เอช ดี เรียกว่าลื่นๆนะครับกับ RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti ของ Galax นะครับสำหรับในครั้งนี้ผมเองก็ต้องขอตัวไปเล่น Black Myth Wukong กันต่อเลยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ